คนนี้ผู้ที่อยากเจอมาเก็ตเป็นไงล่ะ
สวัสดีครับ วันนี้นะครับแท่นไสชิดของ monte เข้ามาแล้วนะครับ นี่นะครับรอคอยกันมายาวนานมากขนาด หนึ่ง ปีเต็มๆนะครับ และวันนี้เข้ามาทั้งสองรุ่นเลยนะครับ รุ่น JP แปดศูนย์หนึ่งทับหนึ่ง และรุ่น JP หกศูนย์หนึ่งทับหนึ่ง นะครับ วันนี้นะครับเราขอแนะนำแท่นไสชิดขนาด แปด นิ้วรุ่น JP แปดศูนย์หนึ่งทับหนึ่ง นะครับ เป็นแท่นไสชิดนะครับ มอเตอร์ขนาด สอง แรงนะครับ เสียบไฟบ้านใช้ได้เลยนะครับรุ่นนี้นะครับขนาดตัวแท่น แปด นิ้วนะครับ ความยาว หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ เซนนะครับ น้ำหนัก หนึ่งร้อยสามสิบ กิโลกรัมนะครับ เตรียมพื้นที่กันไว้ได้เลยนะครับ สินค้าพร้อมส่งนะครับ เดี๋ยวเรามาดูอุปกรณ์เบื้องต้นกันนิดนึงนะครับ เพราะว่ารุ่นนี้นะครับจะแตกต่างจากรุ่นเดิมนะครับ ตรงที่ถ้าเกิดว่าเป็นรุ่นเดิมนะครับ เราจะปรับเอียงนะครับ ตรงนี้นะครับ ถ้าเกิดว่าเป็นรุ่นใหม่นะครับ ปรับที่ตัวนี้ได้เลยนะครับ ใช้งานง่ายยิ่งขึ้นนะครับอุปกรณ์เบื้องต้นนะครับที่มากับตัวเครื่องนะครับ ว่ามีอะไรบ้างเป็นคำถามที่ยอดฮิตที่สุดนะครับ วันนี้นะครับนี่นะครับ ตัวนี้ก็เป็นตัวตั้งใบนะครับ ตัวนี้เป็นตัวตั้งฉากนะครับ แล้วก็มีประแจคู่มือนะครับ หากท่านที่ซื้อไปแล้วนะครับ กลัวว่าจะใช้งานไม่เป็นนะครับ นี่นะครับ มีคู่มือพร้อมกันแนะนำการใช้เครื่องนะครับ หากท่านที่สนใจแท่นไสชิดรุ่น JP แปดศูนย์หนึ่งทับหนึ่ง นะครับ แล้วก็เราก็มีอีกรุ่นหนึ่งนะครับ เป็นรุ่น JP หกศูนย์หนึ่งทับหนึ่ง นะครับ เล็กกว่าเบาแรงกว่านะครับ มอเตอร์ขนาด หนึ่งแรงนะครับ หากท่านที่สนใจสั่งซื้อนะครับ จะสอบถามข้อมูลก็โทรมาได้นะครับที่เบอร์ ศูนย์ เก้า หก เก้า สาม ห้า เก้า เก้า ศูนย์ เจ็ด นะครับ สนใจสั่งซื้อตอนนี้นะครับ เรามีช่องทางในการสั่งซื้อเยอะมากนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทาง ไลน์ Facebook YouTube เจ ดี NocNoc Lazada Shopee นะครับ ก่อนที่จะจากกันไปนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งด้วยนะครับ วันนี้นะครับ เราและทีมงานนะครับ ต้องขอลาไปก่อน ขอบคุณครับ สวัสดีครับ